นำเสนอในครั้งนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์เตือนชายเตือนใจฮะทั้งคุณผู้ชาย แล้วก็คนผู้หญิงนะครับ เนื่องจากว่าการที่ถูกหลอกให้รักหลอกให้หลงและชักชวนลงทุนเนี่ยตำรวจจะเรียกว่า hybrid scam นะทีนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ ผมก็จะถามแบบตรงไปตรงมาไม่ได้เป็นการซ้ำเติมผู้เสียหายแต่อย่างใดแต่จริงๆต้องขอบคุณมากเลยคุณเอครับขอบคุณมากนะที่มาร่วมรายการนะฮะก่อนอื่นผมถามแบบนี้ฮะ
ครับสวัสดีครับ
เงินในบัญชีเหลือกี่บาทครับ
เงินในบัญชีของผมจริงๆ
ครับ
ก็ตอนนี้ในบัญชีเหลือไม่กี่หมื่นแต่ผมจะมีเงินเก็บบางก้อน
ยังมีอยู่บางก้อน
ฮะแล้วตัวนี้ผมจะไม่บอกเขา
ครับทีนี้เนี่ย ไปคุยกันอีท่าไหนยังไง จากการที่ เราไปพบเห็นหญิงสาวเขาแอดเข้ามาเป็นเพื่อนนี่นะฮะ
ฮะ เออเขาแอดเป็นเพื่อนตอนไหนผมยังไม่ทราบแต่ไปเจอครั้งแรกคือเขาทักมาใน Facebook
ครับ
เออแล้วผมก็ไปดูใน Messenger ในอดีตผมไม่เคยเล่นเล่น Messenger นะแต่ตอนหลังมันมีข้อความเกี่ยวกับเรื่องทำอาหารเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ทานอาหาร ก็เลยเข้าไปดู
อ่า
ประมาณสามวันหลังจากที่เขา เขาทักเข้ามาผมก็ไปเปิด
อืม
แล้วก็ทำความรู้จักกัน
อืม
นะแล้วก็เขาก็บอกว่า น่าจะ รู้จักกันคุยกันต่อในไลน์เขาก็ให้ให้
อืม
ไอ ดี ไลน์มาให้ผม
เอาแลกไลน์กัน
ฮะ
อืม
แล้วกลางคืนผมก็เข้าไป
อืม
เข้าไปคุยตอนแรกก็เป็นเรื่องทั่วๆไปฮะ
ครับ
ไม่คิดว่าเออจะตกลงกันที่ เทรดคริปโต
อืม
ตอนหลังเขาถามผมว่าเอ้ยเคยลงทุนอะไรไหม นะผมก็บอกว่าเคยเล่นหุ้นแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยหุ้นมันตกก็ไม่ค่อยได้เล่น
ค่ะ
อืม
นะเขาก็เลยชักชวน
อืม
ว่าหุ้นเนี่ยมันช้า
อืม
ลองมาเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่าลองเทรด
ครับ
ผมก็บอกไม่เคยเล่นเขาก็เดี๋ยวเขาก็บอกว่าจะสอนวิธีการเล่น
อืม
โอ้
นะสอนแล้วก็ ให้สมัคร สองแอปแอปหนึ่งเป็นของประเทศไทยที่กลตรับรองแต่ผม
อืม
อืม
ขอไม่เอ่ยชื่อนะฮะ
คือแอปจริงๆตอนแรกโอนเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันจริงๆนี้ก่อน
ครับแอปตัวนี้ ครับ แต่แอปตัวนี้นี่แค่เข้าไปซื้อเงินเหรียญไม่ได้ไม่ไม่มีการเทรดแบบแบบนี้
ครับ ยู เอส ดี ที
อ่าใช่
ซื้อเงินเหรียญในแอปนั้น
ครับ
อืม
ที่มีการรับรองเป็นแอปแท้
ครับแต่
โหลดใน App Store และ Play Store
อ่าใช่
ได้
ได้
ยังไงต่อฮะ
แต่ตัวที่สองนี่คือเขาส่งมาแล้วผมก็พลาด ไม่เคยรู้เรื่องนี้
ส่งลิงก์มา
หากเขาส่งลิงก์มาแล้วก็ให้เราเออ เขาเรียกอะไร ดาวน์โหลด
ก็ลองกดเข้าไป
ดาวน์โหลดแอปแอปแล้วก็สมัคร
ตรงนี้ฮะที่เราเคยย้ำเสมอฮะว่าใครก็แล้วแต่ส่งลิงก์มาเขาจะหน้าตาดีขนาดไหนแม้ว่าจะอ้างว่าเป็นเป็นหน่วยงานรัฐ
ใช่ อืม
อืม
ห้ามกด
อ่า
แต่กดเข้าไปแล้วเป็นไงฮะ
กดเข้าไปก็สมัครเป็นสมาชิก
อ๋อมีให้
อ่าหลักหลักการสมัครสมาชิกนี่มันก็คล้ายๆแอปไทยที่ถูกต้อง
ครับ
มีการขอบัตรประชาชนมีการนู่นนี่แล้วก็ในที่สุดก็เป็นสมาชิกก็สามารถเข้าไปเทรดได้
โอ้
ค่ะแต่ทั้งหมดที่ว่ามาผู้เสียหายพยายามที่จะให้เราเทรดเงินจากแอปพลิเคชันปลอม
ใช่ ใช่
และนอก Play Store App Store คราวนี้
ใช่
keyword สำคัญที่ฉันอยากรู้หน่อยคำว่าหลอกให้รักพี่เดียวเคยเตือนภัยบ่อยเขามักจะมี
อืม
keyword สำคัญในการพูดเขาปั้นฝันวาดฝันยังไงเอาไว้ร่วมกับเราบ้างคะ
อืม อ่าใช่ เขาเขาวาดฝันตอนแรกเนี่ย ผมไม่ไม่สนใจเรื่องรักอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่เขาพยายามสร้างผลงานแล้วก็
เออ
เอ่อบอกว่าเขาเขามีความชำนาญในการเทรดเพราะว่ามีการจ้างมือเทรดเก่งๆมาสอน
ครับ ครับ
แล้วก็เขาว่าเทรดมาแล้วเป็นเวลาสามปี
อ่า
ก็พยายามใช้คำที่ดูดีเป็นความห่วงใยเราอะ
อืม
แต่ในใจจริงๆผมก็ อยากเข้าไปรู้เรียนรู้แล้วลองเทรดดู
อืม
ตอนนี้สิ่งที่พลาดมากก็คือมนุษย์เราอะมันมีความโลภ
ครับ
อยากได้เงิน ความจริงผมก็กะว่าเทรดได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วผมก็จะพอละส่วนในเรื่องจะมารักกันเนี่ยผมคงไม่ทำครับ
ถามจริงๆถามตรงๆเนี่ยไม่ได้เป็นการซ้ำเติมนะไม่ต้องการให้ครอบครัวแตกแยกด้วย
ครับ ครับ
มีครอบครัวอยู่หรือเปล่าฮะ
มีฮะ
แล้วเรารู้สึกพอคุยกันแล้วเนี่ยเพราะเหมือนผมเห็นข้อความนะมีคำว่าที่รักนะ
อ่าใช่เขาพยายามใช้ตัวเนี้ยมาหลอกเรา
หลงเสน่ห์เขาไหมฮะพอเห็นภาพเขาด้วยแล้วก็บวกกับข้อความด้วยเนี่ยเปรียบเทียบกัน
เออ ตอน ตอนแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นความชอบเฉยๆแต่
อ่า
ค่ะ
ถ้าให้รักเป็นอยู่ครอบครัวเนี่ยผมคงไม่ทำ
ก็ชื่นชื่นชื่นอะไรชุ่มชื่นหัวใจ
อ่าใช่ใช่ชอบคืออ่าใช่
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็อย่างที่พี่กรณ์บอกพยายามให้เราพูดกลางคืนเพื่อเราจะได้ไม่มีเวลา
อ๋อ
ได้คุยกับครอบครัว
ปรึกษาใครไม่ได้ก่อนนอนก็จะคุยกับเขาก่อนก่อนนอนมีการบอกฝันดีไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูก เออมีฮะมีตอนท้ายๆ
มีบอกฝันดีทุกวัน
ฮะ
เออท้ายๆเออประมาณสองเดือนกว่าพอเดือนที่สามนี่ผม
ตลอดระยะเวลาสามเดือน
ไม่ไม่เชื่อใจแล้ว
ค่ะ
เออแล้ว
แต่เราก็ลองพยายามใช้คำหวานเพื่อดึงเขาไว้ เพราะสุดท้ายนี่คือเราเทรดเข้าไปประมาณหกล้านกว่า
ครับ
แต่ที่เสียไปสิบสามล้านเพราะว่ามันเป็นค่านู่นค่านี่ค่าภาษีค่าที่จะต้องส่งเงินกลับมาซึ่งตัวเนี้ยผมเป็นความผิดพลาดอ่าใช่ใช่
ครับ เขาอ้างเขาอ้าง นี่ผมถามต่อนิดหนึ่งครับคุณเอฮะนอกจากคำว่าที่รักแล้วเนี่ยมีคำพูดมีประโยคอะไรที่รู้สึกว่ามันกินใจทำให้รู้สึกว่าชุ่มชุ่มชื่นหัวใจ
อืม
มีอะไรฮะ
ที่จริงเนี่ย มันชุ่มชื่นหัวใจมันคงไม่มีอะไรแต่เขาจะพยายามสร้าง
ห่วงใย
เอ่อความเรื่องราวที่ทำให้เราเราสงสารเขา
สงสาร
อย่างเช่นค่ะ
อ๋อ
เช่นกรณีคือเขาเคยมีความรักมาเมื่อสามปีแล้ว
ครับ
นะแล้วก็แฟนของเขาเนี่ยคบกันมาอย่างดีแต่เป็นลักษณะคือแฟนเขาคบซ้อน
อืมอืม
แล้วก็มีภรรยามีลูก
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเรื่องความรักนี่เขาไม่เอาแล้ว
ค่ะ
แต่พอเรามาคุยกับเรารู้สึกว่าจิตใจเขา ดีขึ้น
อ๋อ
นะทำให้เขารู้สึกว่ามีชีวิตอ่าแล้วเขาทิ้งท้ายไว้ตัวหนึ่ง
อบอุ่น
ที่ผมตัดสินใจนานมาก เขาทิ้งท้ายว่าคนคนนี้ เขาน่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้
หมายถึงผู้เสียหายเองหมายถึง
ใช่แล้ว
อยู่กับคุณเอได้
คุณเอ
ใช่ใช่แล้วก็เขาเข้าไปคุยเรื่องนี้กับแม่แล้วก็แม่ดีใจ
ครับ
ซึ่งตัวนี้โอ้โหผมคิดไปหลายสามสี่คืน ผมจะดำเนินการต่อดีไหมเนี่ย
นี่ประเด็นนี้สำคัญทำไมเราต้องพยายามถามคุณเอฮะเผื่อว่าใครกำลังเจอแบบนี้อยู่นะ
อ่าใช่
ไม่ได้หลอกให้หลงเสน่ห์เท่านั้น
ครับ
ไม่ได้หลอกให้รักเท่านั้นแต่ทำให้รู้สึกสงสาร
อ่าใช่
ค่ะ
แล้วคนแบบจิตใจดีอ่ะพอเจอเนี่ยหลุมพรางตรงนี้ไปแล้วตกไปเลยทีเนี้ยอยากจะ
ถูก ใช่
อ้อ
ช่วยด้วยเห็นใจด้วย
ใช่ถูกฮะ ถูกฮะ
บวกกับ แหมคุยกันบางทีคนข้างกายอาจจะไม่ได้เห็น
ใช่ถูก
ค่ะ
ถามจริงฮะ ไอ้คำว่ารักเนี้ย ที่ผ่านมาเราเคยได้บ้างไหมจากคนข้างกายเรา
เออจริงๆคนข้างกายเนี่ย มันสุดๆอยู่แล้วแต่เราเนี่ย
อืม
เราได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วไปเจออะไรใหม่ๆเราเราเผลอใจ
ค่ะ
อืม
ความจริงเนี่ยครอบครัวเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุด
ครับครับ
อืม
เราไม่ควรจะมีเหตุการณ์ที่ต้องไปเผลอใจอย่างนี้
อืม
ค่ะ
คือชอบเนี่ยคุยกันได้
อืม
แล้วอีกอย่างคือผมค่อนข้างจะเป็นคนใจอ่อน
ครับ
ในชีวิตผมเนี่ยมีคนชวนไปทำนู่นทำนี่ผมก็ไป แล้วไม่ได้อะไรกลับมาบาง
อืม
อืม
บางอย่าง พอมันดีแล้วเขาก็ หักหลังกันเลย
อืม
ค่ะ
ไปสร้างตัวแล้วก็กลายเป็นเศรษฐี
อืม ครับ
ค่ะ
นะในสังคมมีหน้ามีตาส่วนผมก็ เราก็ถือว่ามันก็เหมือนได้บุญนะ
อืมอืม
อืม
แม้แต่ตอนท้ายอ่าตอนท้ายเนี่ยผมก็รู้ว่าเขา
ช่วยคนแบบไม่คิดอะไร
เป็นคนร้ายแล้วผมยังบอกว่า อย่าทำชั่วไปหลอกลวงใครเลยตกนรก
เออ
อืม
ก็ไม่ได้ด่าเขาว่าอย่างนั้น
เออไม่ล่ะแล้วก็จะเป็นภาพผีเปรตนะพยายามเอาคำสั่งสอนในในไอจีของพระทั้งหลายส่งไปให้เขาดู
เออส่วนเขาดู
อ่าเขาบอกสงสัยพี่เคยตกนรกมั้ง
โอ้โฮ ย้อนกลับด้วย
ผมก็บอกมนุษย์ทุกคนตกนรกมาแล้วแต่เรากลับตัว
ครับ
ค่ะ
นะ แล้วเวลาในโลกเนี่ยมันนานมากนะ
อืม
อืม
เขาจะบอกพันสองร้อยกว่าปีมั้งแซวเราอีกนะ
เออแต่สุดท้า
คือไม่ไม่เกิดความเกรงกลัวเลย
ค่ะ สุดท้าย ณปัจจุบันนี้ไม่ได้คุยกับเขาแล้ว
เออ
ไม่คุยฮะเพราะในเฟซเนี่ยผมก็ไปเข้าเฟซบุ๊ก
บล็อกไหมฮะ
เฟซเขาแล้วก็บอกว่าอย่าไปเอาภาพคนอื่นมาหลอกลวงใครอีกเลย
อืม
อืมอืม
ซึ่งวันนี้
เขาก็เลยบล็อกเลยฮะ
ซึ่งวันนี้พี่เดียวแล้วก็คุณเอค่ะ ดิฉันทักไปที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิง
อืม
ครับ
ที่ถูกแอบอ้างนำภาพไปใช้ด้วย แต่ว่าเขาน่าจะปิดกั้นพี่เดียวค่ะคือ
อืม
ใช่ใช่ใช่
บุคคลทั่วไปไม่สามารถทักไปได้ แต่ไม่เป็นไร
ใช่
เดี๋ยวอาจจะต้องมีการแจ้งตำรวจเพิ่มเติมด้วยคุณเอค่ะจำไว้นะอย่างหนึ่ง
ครับ
คนที่อยู่ข้างกายเราคือครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
ถูก ถูกครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาร่วมกันหาทางออกกับปัญหานี้กันหน่อย ทีมงานของเราต่อสายไปที่ด้านกฎหมายค่ะ ทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายความและประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมอยู่ในสายกับเราแล้ว ทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมรณรงค์แก้วเพชรครับ จากเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมครับ
ทนายค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเยอะเลย อย่างเช่นวันนี้เองทนายเองก็พาผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้รัก ชักชวนลงทุนแบบนี้ไปแจ้งตำรวจด้วย รวมถึงเคสนี้เองด้วยคุณเอค่ะ ทนายค่ะ อย่างนี้มีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
วิธีการเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องตามกฎหมายนะ เราก็จะต้องดูก่อนว่าการถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารเนี่ย คุณน้าแกเนี่ย คุณเอเนี่ยถอนเองไหม ถ้าคุณเอถอนเองเนี่ยก็จะเป็น step หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีการคลิกลิงก์ อันนี้จะสามารถฟ้องทางธนาคารให้รับผิดชอบได้ ถ้าเป็นกรณีการโอนเอง เราก็จะดูต่อไปว่า คนร้ายเนี่ยนะ ขบวนการคนร้ายเนี่ยอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ คุณเอไม่ต้องกลัวหรอกครับ
อืม
ถ้าอยู่ในเมืองไทยจับได้ทุกราย ยังไงก็จับได้ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศ เราก็จะสามารถดำเนินคดีตามความผิดเรื่องของบัญชีม้าตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สองห้าหกหก มาตราเก้า
ครับครับ
อย่างกรณีอย่างกรณีของคุณเอเนี่ยนะครับ ที่เทรดที่เทรดหุ้นไปเนี่ยผมเจอประชาชนร้องเรียนมาค่อนข้างเยอะนะครับการการทำลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเขาจะหลอกเราว่าแพลตฟอร์มตรงนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่
อืม
ถูกต้องมีหนังสือรับรองจากต่างประเทศซึ่งบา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 คือสุดท้ายเนี่ยมันหลอกเราหมดแหละ
อืม
ครับ
ค่ะ
วิธีการที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ถามกันว่าเขาทำยังไงให้เราหลงรักทุกครั้งนะครับที่มิจฉาชีพทักมาจีบในลักษณะแบบนี้เขาจะใช้คำว่าที่รัก
อืม
keyword สำคัญ
อืม
เหมือนกันทุกรายจะจะทิ้งท้ายว่าอย่าลืมโอนเงินนะที่รัก
ค่ะ
ฮะ
คือผมก็ถามผู้เสียหายทุกคนว่าทำไมเขาต้องตอบมาแบบนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นการทำให้มันรู้สึกว่าเออมันเหมือนกับเราจะไปใช้ชีวิตด้วยกันคือเขาพยายามโน้มน้าวหว่านล้อม อันนี้พูดถึงผู้เสียหายที่โดนกันเยอะนะ
ครับ
จะโน้มน้าวหว่านล้อมแล้วก็พยายามจะบอกว่าจะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนี่พยายามให้ความหวังจนสุดท้ายเหยื่อตายใจโอนเงินไปหมดเนื้อหมดตัวครับ
อืมอืม ฮะโอกาสที่จะได้เงินคืนมีไหมครับทนายครับ
มีสิ
อืม
มีสิ
อืม
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยคนร้ายมันจะได้ใจเราก็ต้องทำส่วนว่าเราจะได้เงินคืนมาเท่าไหร่ได้มาเต็มจำนวนไหมเราก็ต้องมารอลุ้นพี่ๆตำรวจต้องไซเบอร์กันว่าเขาจะจับได้แค่ไหน
ฮะ
ค่ะ ค่ะเอ่อท่านประธานคะ
ลุงต้องสู้ต่อต้องสู้ต่อจะไปถอยไม่ได้
ใช่แล้วต้องสู้กันต่อคราวนี้เห็นบอกว่าในยุคนี้เอาเอาอย่างเช่นปีนี้และกันปีหกหกจะเห็นว่ามีผู้เสียหายเยอะมากนะตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีค่ะท่านประธานมองว่าหน่วยงานไหนควรเข้ามาให้ความร่วมมือหรือว่าช่วยเหลือเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ
มันต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วระดับแค่สตชหน่วยงานเดียวทำไม่ได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ
ทีนี้ตำรวจไซเบอร์เองเขาก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อรองรับแต่ผมคิดว่าบุคลากรมันไม่พอเพราะว่าทั้งประเทศเนี่ยมีต้อง
อืม
เจ็ดร้อย แปดร้อย เรื่องต่อวันเนี่ยมันไม่น่าจะพอเราควรจะต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่เพิ่มงบประมาณไปให้กับเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอาชญากรรมทางสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ตให้มันมากขึ้นครับนี่คือวิธีการส่วนเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็ต้องติดตามพี่น้องประชาชนเองก็ต้องติดตามข่าวสารว่าเขาหลอกเขาลวงกันยังไงแต่ผมเชื่อว่า เกินครึ่งที่เป็นผู้เสียหายก็ดูข่าวแต่อาจจะไม่เอะใจตอนที่เขาทักมาว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
ครับ
ฝากเตือนเลยทักมาจีบทักมาชอบพอไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันตัวไหนก็ตาม พิจารณาให้ดีๆต้องนัดเจอกันถ้าไม่เจอกัน คุยกันทางคออย่างเดียวรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นตัวจริง
อืม
เขาเอา Facebook เอาโปรไฟล์คนอื่นมาใช้ต้องเยอะแยะอย่างมิจฉาชีพอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นวิดีโอตอบยังได้เลย
ครับ
อืม
ครับ แล้ววิธีการตรวจสอบง่ายๆที่ต้องทำยังไงฮะทนายฮะ
อย่างแรกเลยนะครับการทักมาจีบทักมาพูดคุยคุยได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องมีการลงทุน คุณต้องนัดเจอครับจำไว้เลยครับถ้าคุณนัดเจอเหตุการณ์จะไม่เกิดขึ้น
อืม
การที่เทคโนโลยีมันสามารถโอนเงินได้ง่ายมันก็ทำให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อได้ง่ายเหมือนกันเราต้องฝากเตือนนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นกำลังใจให้ลุงนะสู้ต่อนะ
ฮะเดี๋ยวถามคุณเอนิดนึงนะเผื่อว่าทนายท่านท่านยังอยู่นะฮะคุณเอคือว่าเป็นการโอนผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ถูกต้อง
ค่ะอ่ะ
เอ่อโอนทางทาง
ไหมฮะหรือว่ายังไง
M-Banking
อ่าทีนี้เนี่ยปลายทางมีกี่บัญชีครับ
ค่ะ
เออคือผมโอนผ่านทาง M-Banking ไปแอปที่เป็นเป็นเป็นแอปในไทย
แอปหนึ่ง ซื้อ ซื้อเอ่อ coin digital coin
แล้ว อ่าอ่าโอนเงินบาทไปก่อนฮะ
ครับ
แอปไทยเนี่ย ไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยว
อ่าครับครับ
แล้วก็แอปไทยเนี่ยเราก็จะแปลงให้เป็น ยู เอส ดี ที
ครับ
ค่ะ
แล้วพอแปลงเสร็จถึงจะโอนเข้าบัญชีที่มันแอปที่มันหลอกลวงเราเนี่ย
เพื่อไปซื้อสกุลเงินดิจิตอลอีกอย่างหนึ่งของผู้ก่อเหตุ
ใช่แล้วก็ไปเทรด ครับ
ฮะทีนี้ฮะทนายครับ
ค่ะ
ทางด้านของผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขามีการไปแปลงเงินไทยเนี่ยเพื่อซื้อสกุลเงินดิจิตอล
ครับ
ยู เอส ดี ที แล้วก็ส่งไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเส้นเส้นการเงินประมาณแบบนี้คือเราสามารถไปติดตามแกะรอยได้ไหมฮะอย่างเงี้ยฮะ
ตามได้ตามได้ก็ตามตามขั้นตอนตามแผนประทุษกรรมปกติเราตามจากปลายทางที่มีการรับเงินคือถ้า
ฮะ
account ทุกอย่างเนี่ยเป็นอยู่ในเมืองไทยอ่ะมันจับได้หมด
อืม
อืมจับได้หมด
ไม่ต้องกลัวหรอกครับถ้ามันอยู่ในเมืองไทยมันยังไงมันก็จับได้แต่ว่าพอไปจับแล้วเงินมันเหลือเท่าไหร่นั่นอีกเรื่องนึง
ค่ะอ่าประอ่าประธานยังคง
ครับครับ
อย่างตอนอย่างตอนนี้นะครับเราต้องเราต้องประชาสัมพันธ์กันว่าอย่างถ้าเกิดสมมติพี่น้องทางบ้าน
ค่ะ
วันเนี้ยสมมติตอนที่กำลังโดนเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือโทรไปธนาคารขอให้เขาอายัดเงินให้ก่อนตามกฎหมาย
อืม
ตัวใหม่ตามพรกที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเรามีสิทธิ์ขอให้อายัดได้เสร็จแล้วรีบไปที่โรงพักเพื่อให้อายัดต่อเนื่องอันนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
คือวิธีที่ประชาชนทำได้ถ้าตกเป็นเหยื่อแล้วให้รีบโทรไปอายัด
อืม ค่ะ รีบอายัดเร็วก็มีสิทธิ์ที่เงินในบัญชีจะอยู่ประธานยังคงอยู่ในสายสักครู่นะคะ ถามคุณเอเป็นข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
เมื่อสักครู่มีประเด็นหนึ่งที่ประธานรณรงค์พูดแล้วน่าสนใจพอควรเหมือนกัน สาม เดือนก่อนลงทุนไป สิบสาม ล้านบาท นัดเจอตัวต่อตัวบ้างไหมคะ
ผมเคยเคยนัดในไลน์ขอเจอ
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาจองโรงแรมด้วยเพราะอย่างน้อยเขาจองโรงแรมเนี่ยจะต้องมีชื่อคนจอง
อ่ะจองโรงแรมด้วย ค่ะ
อืม
แต่ถึงเวลาใกล้ๆเขาก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะปวดหัวตัวร้อนเอาผมก็
อ้างอีก
เขาอ้างว่าไม่สบาย
อ่า ใช่ทำให้การนั้นนั้นยกเลิก
ฮะ ฮะนี่แต่ว่าที่
อ๋อ
เขาเขาใช้วิธีหลบอะ
ที่ฟังฟังมาเนี่ยการโอนเงินก็ไม่ใช่ไปแบบโอนที่บัญชีมาละ
ใช่ใช่
แต่ว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัล
ใช่
ตามเส้นที่พยายามเอาแอปจริงเนี่ยมาบังหน้าสุดท้ายส่งลิงก์มานี่ผู้ชมฟังกันไปด้วยนะฮะ พยายามบิดไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าแต่ทนายรณรงค์บอกแล้วว่า
ใช่ใช่
สามารถไปตามเส้นเงินได้เราก็เคยคุยกับทางไซเบอร์ก็ตามเส้นเงินได้แล้วจับสักคนใดคนหนึ่งได้ใช่ไหมทนายฮะก็สามารถที่จะ
ถูกถูก ครับ
จับได้ทั้งหมด
เมื่อไหร่ ครับ
อืม
อืม
จับได้หมดครับลุงลุงไม่ต้องกลัวยังไงจับได้หมดอยู่แล้วไอ้จับไม่ต้องกลัวเลยใช้เวลาหน่อย
อืม อืม
ค่ะ
แล้วยิ่งมาออกสถานีประชาชนแบบนี้เขาประสานกับตำรวจไซเบอร์โดยตรงยังไงก็ไว
อืม ครับ
อืม
ค่ะ ซึ่งคุณเอก็มีการไปแจ้งตำรวจไซเบอร์เอาไว้ด้วยกองสาม ตอนนี้ตำรวจแจ้งความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ก็ ต้องโทรไปถาม
อืม
แต่แต่ก่อนออกรายการก็มีรองผู้กำกับก็โทรมาว่า
ค่ะ
บริษัทในไทยเนี่ยเขาส่งข้อมูลมา
ครับ
เป็นลักษณะเหมือนกับว่า เราจะลงทุนแล้วเราไม่ศึกษาเอง โดยทางกลตก็บอกเนี่ยความจริงแล้วเขาประกาศไปต้องนานแล้ว แต่ผมมองว่า อย่างที่ท่านทนายพูด มันต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันใหม่ละ
อืม
คอยป้องกันอย่างเดียวไม่ได้
อืมอืม
ต้องพยายามรุกเขาด้วย
ฮะ ครับ
นะเพราะจะให้ประชาชนทุกคนรู้เรื่องหมดผมว่าเป็นไปได้ยากมาก
อืมอืม
อย่างผมดูรายการนี้มาช่วงสองสามเดือนเนี่ยผม ต้องขอบคุณรายการนี้เพราะสงสารประชาชนที่โดนหลอกทั้ง call center
ครับ
แล้วระหว่างที่ผมเทรดตัวเนี้ย ผมมีเฟซที่อยู่ในมือเนี่ย เป็นน่าจะเป็นคนร้ายซะหลายราย
อืม
อืม
ซึ่งบางอย่างเนี่ยผมต้องหลบเลยนะจะให้ผมเทรดตรงนั้นให้ซื้อขายภาพอย่างเงี้ย ผมว่ามันเยอะมาก
บิดไปเรื่อย
ฮะมันมีหลายกลุ่มหลายคน
ครับฮะ
จนกระทั่งตอนหลังผมใช้วิธีคือเอาออกหมดเลย
ครับ
คนที่ไม่เคยรู้จักรู้หน้ารู้ตาผมไม่ไม่เอาเลย
ลบไปเลย ฮะแล้วทำไมถึงมีการโอนซื้อ
อืม
coin ไปเรื่อยๆ digital coin ไปเรื่อยๆเนี่ยถึงสิบสามล้านบาทเลยนะ
อ่า คือคือจริงไปเทรดเนี่ยประมาณหกล้านเอง
หกล้านอ่ะ
แต่ที่จ่ายช่วงหลังก็คือประมาณเดือนกว่าเนี่ยเพราะว่าเป็นค่า ตรวจ เขาเรียกการรับรองขั้นสูง
เขาแอบอ้างว่าเราทำผิดนู่นนี่นั่นผิดกฎ
อ่าใช่ คือคือเขาใช้ให้แอปไม่ไม่ผิดกฎอะแอป บอกให้เราต้องจ่ายค่านี้
ค่ะ
แอปหมายถึงว่าลิงก์ที่เขาส่งมา
อ่าใช่ลิงก์ที่เป็นตัวปลอมเนี่ย
อ๋อ
อันต่อมาคือจ่ายค่าภาษี
อืม
ครับ
ผมยังบอกเอ๊ะตอนแรกผมไม่จ่าย เอ่อคนร้ายคนที่ติดต่อผมเขาบอกอ๋อเขาลืมไปแต่ก่อนนี้เขาก็โดน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ้อ
อันอันต่อมาก็คือเอ่อถ้าเราจ่ายตรงนี้ให้ครบจะได้รับเงินโบนัส
ครับ
ซึ่งจริงผมก็เอะใจโอ้โหโบนัสเป็นล้านเลย
เออ
อันต่อมาก็คือมีเปิดช่องเพื่อให้
แล้วแล้วเนี้ย อืม
ให้เทรดสะดวกหรือโอนเงินสะดวกที่เขาใช้คำว่า Green Channel
อืม
แล้วสุดท้ายนี่จบหมดทุกอย่างแล้วจะโอนเงินกลับประเทศ ความจริงคนร้ายนี่ฉลาดนะเขาจะพยายามให้ผมโอนหมดเลย
ค่ะ
อืม
แต่ผมบอกไม่เอา
นี่ไหวพริบของเรา
ค่อยๆโอน แต่เสียดายว่าผมน่าจะใช้เทียนนิดมากกว่านี้
แล้วเดี๋ยวนะไม่มีโอนไปที่บัญชีธนาคารที่อยู่ในเมืองไทยเลยไม่มีเลย
อ่านี่ครับสุดท้ายเขาจะให้ผมโอน
อ่า
โอนโดยผ่านแอปเมืองไทยแล้วก็ถึงจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของผมเขาก็บอกต้องจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ผมบอกมันชักไม่ใช่แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วผมก็บอกว่าผมไม่ค่อยมีเงินหรอก
ครับครับ
อืม
คนร้ายคนนี้ที่เป็นผู้หญิงก็บอกว่างั้นเขาช่วยแค่หนึ่งในสี่
ฮะ
ค่ะ
นะเพราะเขาก็เดือดร้อนผมบอกเดือดร้อนอะไรบอกว่าเป็น ซี อี โอ บริษัทเนี่ย
อ้อ
แค่เงินแค่นี้เดือดร้อนเลย
ครับ
ก็เลยไม่ยอมทำตาม
อ่าดีนะที่เรามีไหวพริบทัน
คุณ
เอาล่ะคุณเอค่ะ ไม่ต้องกังวลใจ หลังจากนี้ดิฉันรับปากและรายการรับปากว่าเรื่องนี้จะต้องถึงตำรวจไซเบอร์ให้ลึกมากที่สุดเนาะแล้วก็จะได้ติดตามเงิน
ครับ
สิบสาม ล้านบาทกลับมา ดิฉันเชื่อค่ะว่าเงินน่าจะยังคงเหลืออยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณเอและครอบครัวด้วย
ครับผม
คุณผู้ชมค่ะขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆมีทริคในการตรวจสอบเหมือนกัน หญิงสาวหน้าตาดีหรือว่าชายหน้าตาดี คุณผู้ชมต้องเข้าไปดูว่าเพื่อนใน friend ของเขานั้นเป็นเพื่อนจริงๆไหม อย่างผู้ก่อเหตุรายนี้ที่ฉันเข้าไปดูนะคะ กลุ่มที่เขาเป็นเพื่อนด้วยมักจะเป็นชายวัยเกษียณหรือว่าสูงวัยทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าคือกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วก็จะมีการชักชวนให้ลงทุน และหลอกให้สงสารและหลอกให้รัก ขอบคุณนะคะ ประธานรณรงค์ที่อยู่ในสายกับเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คุณเอมากๆที่มาแชร์อุทาหรณ์ในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณเอนะครับขอบคุณทางครอบครัวด้วยนะ